สวัสดีค่ะพี่มินนะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับผมฟรีค่ะ จะเป็นผมสีชมพูทองนะคะ อันนี้เนี่ยแจกฟรีทั้งหมด สองพัน ชิ้นค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะ map นะคะที่ใช้แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้เลย เอาตา Outfit Idea ค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปใน map นะ ทุกคนนะคะจะต้องจอยกลุ่มของเขานะคะ จะเป็นกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งหากว่าไม่ได้จอยนะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าไปเล่นใน map ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะไม่สามารถรับของฟรีได้นะคะ ซึ่งในตอนแรกนะคะเขาเนี่ยได้มีการประกาศนะคะ ว่าจะมีการแจกเนี่ยในช่วง สาม วันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทุกคนใน Discord ของเขาเนี่ยก็ได้มีการโหวตนะคะ ซึ่งผลโหวตเนี่ยค่อนข้างจะไปทางเดียวกันนะคะ ก็คือจะมีการแจกนะคะในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เวลาตอนตีสี่ตรงค่ะ ทุกคนเป็นเวลาช่วงเช้ามืดนั่นเองนะ ก็ใครนะคะที่อยากได้เนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลยนะ ไปนอนก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ตั้งปลุกเอาไว้ค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะเข้าไปในเซิร์ฟ V ค่ะทุกคน เพราะว่าในเซิร์ฟ V นะคะจะมีการ refresh เนี่ยได้เร็วนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีการบั๊กอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน โดยในการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยต้องเข้ามารับในตัว map นะ ซึ่งตัว map ค่ะทุกคนตอนที่เขาอัปเดตแล้วเนี่ยมันจะมีบอกนะคะ ก็คือมันอาจจะมีนะคะเป็นพวกปุ่มเนี่ยรอบๆหน้าจอนะคะทุกคน แนะนำให้สังเกตดีๆนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยปุ่มนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือบนเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีนะคะเป็นเงื่อนไขในการรับของฟรีด้วย โดยครั้งก่อนนะคะกับครั้งนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะไปในทางเดียวกันนะคะ ก็คืออาจจะเป็นวิธีเดียวกันก็ได้นะคะ ก็คือครั้งก่อนเนี่ยเขานะคะให้เราเนี่ยหาทรงผมที่แจกฟรีนะคะ เป็นพวกอวตารเนี่ยที่ตั้งอยู่นะคะแล้วก็ให้ลองใส่ด้วยค่ะ วิธีการลองนะคะก็คือให้เรานะคะกดไปที่ตัว E แบบนี้เลย แล้วกดปุ่มด้านล่างนะคะคำว่า try on แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการลองชุดนั้นๆนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามนะคะ จดจำทรงผมที่เขาแจกฟรีนะว่ามันเป็นทรงผมไหนค่ะ ก็คือมันจะเป็นทรงผมนี้นะคะ สีบลอนด์ชมพูค่ะ ซึ่งเรานะคะต้องหาทรงผมนี้เนี่ยเราก็ดูนะคะว่ามีอวตารอันไหนเนี่ยที่อยู่ในตัว map นะคะ เราก็ไปลองใส่ให้ครบค่ะ อาจจะเป็นจำนวนนะคะประมาณ ยี่สิบห้า ตัวนะคะ ตามครั้งก่อนก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าลดลงเนี่ยต้องลองสังเกตดีๆนะคะ ว่าทางตัว quest ของเขาเนี่ยให้เราทำอะไรนะคะ ก็ทำตามนั้นได้เลย ซึ่งเรานะคะก็คาดว่าอาจจะเป็นแบบเดิมนะ ที่ให้เราเนี่ยลองทรงผมนะคะในตัว map ให้ครบค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะคะ ก็คือเราเนี่ยก็จะต้องเดินนะคะ วนๆไปดูนะคะว่าเอ๊ะมันมีชุดไหนบ้างนะคะที่ใส่ทรงผมที่แจกฟรีนะคะ ก็ลองให้ครบค่ะทุกคน หากว่าทำได้นะคะ เราเป็น สองพัน คนได้เนี่ยก็สามารถรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เพียงนี้ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ ตอนเวลาตีสี่นะคะ เข้ามาในเซิร์ฟวีเนี่ยเข้ามาก่อนเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ